แฉวีรกรรมหนุ่มต่อยหน้าเอ๊ะ จิรากร ใครก็รู้อาละวาดเป็นประจำ จากกรณีเหตุการณ์เอ๊ะ จิรากรนักร้องชื่อดัง ถูกชายคนหนึ่งขึ้นมาต่อยหน้าขณะทำการแสดงบนเวที ที่ร้านแห่งหนึ่งย่านคลองสามจังหวัดปทุมธานี ซึ่งหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีไป ขณะที่ทางด้านต้นสังกัดของเอ๊ะและร้านดังกล่าวเตรียมแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุเพจเฟซบุ๊กโหนกระแสรายงานว่าจากข้อมูลแหล่งข่าวเปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวเป็นลูกค้ามาเที่ยวที่ร้านเป็นประจำและมาชอบ PR ของร้านคืนวันเกิดเหตุชายคนดังกล่าวตามหา PR ไม่เจอจึงอาละวาดมีอาการตามคลิปโดยเจ้าตัวมักจะก่อเหตุเช่นนี้เป็นประจำขณะที่โลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพของชายในคลิปเคยโพสต์ภาพตนเองเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีเทาพร้อมใส่หมวกยืนก้มหน้าพนมมือไหว้โดยในมือมีปืน1กระบอกและมีอีก2กระบอกที่เหน็บไว้ที่ตรงเอวตรงกับกางเกงพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเมื่อคืนเมาพูดจากวนใครเดินชนใครขอโทษด้วยนะครับปัจจุบันเจ้าตัวได้ปิดเฟซบุ๊กไปแล้วหลังก่อเหตุทำร้ายศิลปินขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ